ทำที่บ้านอาจารย์วินัยคงนภา อาจารย์วินัยคงนภาเนี่ย ได้เป็น ผู้ที่ทำน้ำหมัก ชีวภาพนะครับแล้วก็ น้ำหมักของท่านเนี่ยเป็นสมุนไพรรวมแล้วก็มีเต็มบ้านเลยซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยครับวันนี้มีพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ชาวกรุงเทพมหานครได้เข้ามาศึกษาเพื่อที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหมักสมุนไพรเนี่ยครับอยากจะให้พี่วินัยเนี่ยนำความรู้ตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ทราบถึงกระบวนการเชิญครับ
ครับก็ ผมในฐานะที่เป็น แกนนำของภาคประชาชนของศูนย์การเรียนรู้วัดบ่อมะกรูดนะครับวันนี้ก็ดีใจที่เห็นพี่น้องได้มาเยี่ยมชมเกี่ยวกับเรื่อง สมุนไพร ต้นตำรับของสูตรโบราณเรานะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเป็นปัญหาหนักที่โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนกันเนี่ยอย่างทั่วถึงเลยเพราะนั้นผมเองได้ศึกษามาพอสมควรว่าสมุนไพรเนี่ย เป็นสมุนไพรที่เราสามารถจะนำมาปรับใช้แก้ปัญหารักษาดูแลโรคต่างๆที่เกิดกับสังคมในปัจจุบันนี้ผมก็เลยได้ทดสอบแล้วก็ได้นำมาหมัก สมุนไพรทุกๆอย่างเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นสมอลูกยอมะขามป้อมบอระเพ็ดเนี่ยเราสามารถมาหมักได้4 เดือนแล้วเนี่ยเราสามารถมานำบริโภคอุปโภคบริโภคได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมได้ทดสอบกับตัวเองก็เลย ตอนนี้ผมหมักได้ประมาณ ตกเกือบ4 ตันในบริเวณทั้งหมด เริ่มหมักได้2 ปี เพราะนั้นระยะ2 ปี1 ปีขึ้นมาเนี่ยประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ย ผมประสบที่ตัวเองว่ารักษาได้แม้แต่มนุษย์แล้วก็สัตว์แล้วก็สิ่งของใช้ได้ประโยชน์อย่างมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้อง ที่มาวันนี้ก็ดีแล้วก็ ผู้ชมก็ดีถ้าหากว่าท่านมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องนี้แล้วผมเชื่อว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของพวกเราที่มีอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยเราหยิบมาใช้ได้เลยโดยนำสมุนไพรอย่างที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยนำมาหมัก แล้วก็สามารถจะนำมาใช้ได้ประโยชน์อยากจะให้ทุกท่านทดลองด้วยตัวเองนะครับหมักเอง หมักเองด้วยตัวเองแล้วก็จะรู้ได้ทันทีว่ามันจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแค่ไหนเพราะนั้นผมก็ฝากไว้ว่า ปัจจุบันเนี่ยเราต้องดูแลรักษาเรื่องสุขภาพกันอย่างมากมหาศาลเลยเพราะว่า สังคมกำลังเปลี่ยนเพราะว่าสารเคมีต่างๆก็เข้ามาในชุมชนในหมู่บ้าน ทุกๆอย่างเพราะนั้นตรงนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ขอขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพก็ดีจากต่างจังหวัดเนี่ยที่มาวันนี้ได้ให้โอกาสผมได้มาแนะนำแล้วก็มาเห็นก็อยากจะให้ฝากไว้ว่าถ้าท่าน มีเวลาที่จะไปลองปฏิบัติหมักไว้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับอนาคตของลูกหลานแล้วสำคัญที่สุดคือถ้าเราหมักแล้วมันจะเกิดชุมชนพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงโดยรักษาโรคโดยไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ไปรักษาเป็นหมื่นเป็นแสนโรงพยาบาลใหญ่ๆเลยถ้าหากเรามีตัวนี้สามารถนำมาใช้ได้ประโยชน์อย่างมหาศาลก็ขอฝากไว้ครับผม
ครับจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราได้ประสบกันโดยตลอดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางอีสานทางเหนือทางกรุงเทพทางราชบุรีคนอายุ40กว่าเนี่ยเป็นโรคมะเร็งกันหมด เนื่องจากว่า ได้รับประทานเรื่องของหมูเร่งสารเนื้อแดงเรื่องไก่ฝังเข็มนะครับที่ทำให้เกิดเรื่องของการโตไวอย่างนี้ครับ4-5 วันเนี่ยนำไก่ออกมาบริโภคเสร็จแล้วสารตกค้างอย่างนั้นนะครับปัญหามันถึงได้เกิดโรคมะเร็งอย่างไม่หยุดยั้งสิ่งสำคัญที่สุดที่อาจารย์วินัยได้ทำเนี่ยคือเกิดจากการวิจัยชุมชน หมู่บ้านของเราเนี่ยมีคนตายจากอายุประมาณ50เศษเนี่ยตายไปประมาณ 14-15 รายเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยบอกว่า 14-15 รายนั้นอ่ะ คงจะไม่ต้องตายเปล่าเพราะว่าหลังจากที่เราทราบว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้วิเคราะห์ ทางแพทย์แล้วว่าเป็นโรคมะเร็งตายเพราะฉะนั้นอาจารย์วินัยก็เลยได้ ทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยซึ่งน้ำหมักชีวภาพเนี่ยครับเป็นสมัยพุทธกาลเนี่ยท่านชีวกโกมารภัจเนี่ยได้เป็นคนหมักแล้วก็รักษาพระพุทธเจ้าด้วยรักษาชาวพุทธกาลตั้งแต่ เกิน 2,600 ปีมาแล้วครับถามคุณซ่าหน่อยหมายถึงว่าพี่น้องชาว ร้อยเอ็ดเนี่ย
ครับกลับไปทำครับคิดว่า เหมาะที่สุดเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ชาวภาคอีสานหรือว่าชาวร้อยเอ็ดเนี่ย กินอาหารหรือว่าทานอาหารเนี่ยมันมีสารพิษอยู่ใน อาหารทั้งหมดทั้งมวลเราคิดว่าจะสามารถที่ว่าแก้ปัญหาตัวนี้ได้ครับผม
ครับอยากถามกลุ่มแม่บ้านนี่หน่อยที่เดินทางมาศึกษาเนี่ย ทราบว่าทางเรามีน้ำหมักชีวภาพ สามารถที่จะแก้แม้กระทั่งโรคผิวหนังใช่ไหมพี่วินัยครับ
ใช้ได้เลย
จะโรคผื่นคัน อาบแล้วเนี่ยทำให้สุขภาพดีเลือดลมเดินดีแล้วจะทำให้เกิดสาวขึ้นสวยขึ้น
ครับ
ผิวพรรณดีขึ้น
ที่ประสบการณ์ที่ผมได้ทดสอบมาเนี่ยคือทุกด้วยตัวเองเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างคือพูดตรงๆก็คือไม่ต้องถามว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยสามารถหยิบเขามาจับใช้ได้เลยแม้แต่แผลสดแผลต่างๆเนี่ยทดลองด้วยตัวเองแล้วจะรู้ครับอยากจะให้ทดลองด้วยตัวเอง
บ้านบ่อมะกรูดอาจารย์วินัยกับผมเนี่ยไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่
แต่เราได้ศึกษาเรื่องของการใช้สมุนไพร สมุนไพรไทยสมุนไพรไทยมีประโยชน์อย่างไรเราก็ได้เอามาหมักรวมกันเสร็จแล้วก็เนี่ยครับเราก็ให้พี่น้องชาวร้อยเอ็ดชาวกรุงเทพเนี่ยได้ไปใช้นะครับแต่สิ่งที่แก่การที่ได้ไปใช้เนี่ยเราได้มีเรื่องของการศึกษาครับแล้วก็มีเรื่องของการ ดูแล ในชุมชนเรามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นที่มาดูนี่ก็คือเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพด้านความสะอาดด้านที่จะถึงแม้ว่าจะไม่มีอย.แต่ ทั้งหมดนี้ได้ผ่านกระบวนการของหมักแบบชีวภาพสะอาดมากเลยรายงานสดจากบ้านบ่อมะกรูดครับ ตำบลบ้านค้องอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีประเทศไทยของเราเนี่ยครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ